สวัสดีจ้า สวัสดีกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ แม่จะทำเอ่อกลับเข้ามาจากนอกแหละ <laughs> จะทำ อะไรเขาเรียกอะไรนะ เออ ติดจุ ติดจุ จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เริ่มแรกเลยนะจ๊ะ ทำไม่เป็นก็ต้องทำให้เป็นนะคะ เพราะถ้าเราอยากจะกิน เริ่มแรกเลยนะคะ ป่วยกักอบเชย ผงพะโล้ นี่นะ ผัดเข้ากันนะอ่าป่วยกักอบเชย ผงผงพะโล้นะคะ ใส่ด้วยกันผัดให้มันหอมๆฉุยๆเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ หอมหัวใหญ่
What you making?
กระเทียม นูโดซุป
Mm. You got star anise in it.
รากผักชี
Huh? Star anise?
Yeah, yeah, like a like a noodle. I don't know.
Oh, what's that?
นี่นะคะ แล้วก็ใส่ เลย
What's that?
Um
Cinnamon.
I don't know what you call it in here. ในนี้นะคะจะมี
Oh, we can have.
หอมหัวใหญ่ รากผักชี กระเทียม แล้วก็ไอ้ที่เราผัดไปด้วยกันนะคะ ไอ้ผงพะโล้
Spell?
อ่า อบเชยป่วยกั๊ก ใส่ลงไปด้วยกันนะจ๊ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟ เพราะว่า เราจะทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ใส่น้ำลงไปเลย ถ้าเราเปิดไฟเสร็จปุ๊บ แม่ก็จะตุ๋นมันไว้ในหม้อ พอน้ำเริ่มเดือดหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาตักฟองออก แล้วค่อยเติมพวกซอสพวกอะไรนะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่เติมก็ปล่อยเขาไปอย่างนี้ก่อน จากที่เรารอค่ะ เราก็มาซอยผักซอยอะไรเตรียมไว้ก่อน ใส่หน้าก๋วยเตี๋ยว รอน้ำซุป ผักชี ถึงบอกว่าที่บ้านต้องปลูก ต้องปลูกผักชีไว้เยอะๆ เพราะเราเป็นคนชอบกินผักชี มาซอยกันจ้ะกะหล่ำ กินผักเยอะๆมันจะได้ผอมมันสิได้บ่อ้วน ตอนนี้นะคะ น้ำแม่ เริ่มเดือดแล้วนะคะเนี่ยน้ำซุปเริ่มเดือดละ แม่ก็จะตักน้ำตาลทรายใส่ลงไป คือแม่ไม่มีน้ำตาลทรายกรวดนะคะก็เลยต้องใส่น้ำตาลทรายแดงไป อ่าใส่มันลงไป รสดี ใส่ไปเยอะๆหน่อยหนึ่งช้อน น้ำซุปมันใหญ่สองช้อนก็ได้ เพราะว่าเราไม่มีรสดีก้อนนะคะก็ใส่ไปเลยค่ะสองช้อนสามช้อนใส่ไป เราตุ๋นมันไปก่อนนะคะ พริกไทยขาวค่ะ ชอบมันหอมชอบเป็นการส่วนตัวที่ใส่ไปเยอะๆ เพราะใส่พริกไทยแล้วมันจะหอมขึ้นจมูกนี่ชอบ ใส่พริกไทยไปนะจ๊ะ เกลือค่ะเกลือ แม่ใส่สองซีอิ๊วนะคะเนี่ยคือนี่ซีอิ๊วฝรั่งกับซีอิ๊วไทย ซีอิ๊วฝรั่งคือเขาไม่ค่อยมี มีกลิ่นหอมเท่าไหร่ก็เลย ต้องใส่ซีอิ๊วไทยไปด้วยแต่ว่าซื้อมาแล้วไงคะ ซื้อมาแล้วมันก็ต้องใช้ จ้ะ ไอ้ซี่โครงไก่ที่เราก็แช่ไว้อย่างนี้แหละเพราะว่า แม่มีไก่เหลือเมื่อวาน นี่นะจ๊ะ ขอเทสน้ำซุปนิดหนึ่ง ตุ๋นต่อค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมแบบเครื่องเคียงเขาเรียกอะไรอะเครื่องเคียงใช่ไหมอืมเราก็ตุ๋นไปอีกสักหน่อยให้มันมันอันนี้น้ำซุปมันโอเคสักสี่สิบห้านาที มันผ่านไปสักสิบห้านาทีแล้วเราก็รออีกสักสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆทำตอนนี้แม่ก็เตรียมของไว้หมดละไก่ก็ฉีกไว้ละเพราะว่าไก่อะเป็นไก่จากเมื่อวานซื้อมาแล้วเด็กไม่กินก็เลยว่าเออทำก๋วยเตี๋ยวไก่เพราะว่าจะไม่ทิ้งนะคะแล้วก็ กระหล่ำก็หั่นไว้ละผักกระเทียมเจียวก็ทำไว้ละ ก็เหลือแต่น้ำซุปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเตรียมลวกนู่นลวกนี่อันนี้คือ กระหล่ำ ก็ลวกเตรียมไว้เลยนะคะ เราไม่กินดิบนะคะ เพราะคิดว่าเด็กๆก็ไม่กินดิบเหมือนกัน มีกระหล่ำนะคะผักของแม่มีกระหล่ำแล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ถั่วงอก กระหล่ำกับถั่วงอก เราก็จะลวกเส้นลวกอะไรเตรียมไว้เลย เพราะมันเป็นอาหารกลางวัน จัดเป็นแบบว่า ถ้วยใครถ้วยมันไปเลยค่ะแล้วก็เอาถุงแรปไว้ เผื่อเด็กๆตื่นมาถ้าเขาหิวเขาก็เออกินได้เลย แต่ตะกี้ปันเขาตื่นมากินเรียบร้อยแล้วคนหนึ่งกินไก่ <laughs> ไก่เมื่อคืนไม่รู้ไม่รู้เมื่อคืนเขาไปกินกันที่ไหนมา ตอนนี้คือลวกผักเสร็จแล้วก็ลวกเส้นนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็จะนี่เลยค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวจันนะคะยี่ห้อนี้ ใครกินก็กินใครไม่กินก็แล้วไป ใครไม่กินแม่กินเอง <laughs> ทำไมถึงอ้วนก็เพราะอย่างเงี้ยค่ะทำแล้วไม่มีใครกิน <laughs> กินเอง มันก็อร่อยอยู่เด้อว่าไปก็ได้ เขาไม่กินกันเอง เส้นเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าลักษณะหน้าตาก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่จะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่นะคะหน้าตาก๋วยเตี๋ยวแม่ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้ของหนุ่มๆ คือเรา เราแล้วแต่เขาอะค่ะว่าเขาจะใส่ผักไหมคือถ้าเขาจะใส่ผักเงี้ยให้เขาตักเอาเอง จะใส่ไก่เพิ่มอะไรเงี้ยแต่ลูกชิ้นมีจำนวนจำกัด <laughs> มีกระเทียมเจียวด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันใส่น้ำซุป
อเมริกา
พ่อของฉันใส่พริกของเธอปะใส่พริกเธอชิมพอก่อนหมายถึงบอกเธอชิมพอก่อน
แล้วของเธอกับใส่ผักเลย
อืม อร่อย
เอ๊ะสวัสดียังคะ
สวัสดีค่ะตัวกันสวัสดีค่ะ
อยากสวัสดีเอาไม้ได้ก่อน
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาน้องแก้วชิมหมูเตี๋ยวน้องแก้วซี่อร่อยไหม
โอเค
เตี๋ยวไก่นะจ๊ะ
อันนี้ก็เพิ่งอาหารเสร็จนะคะ
เตี๋ยวไก่เส้นเล็กอร่อยอยู่เด้อว่าไปก็
อร่อย อร่อยนะคะ
อืม
มันยืดยืด
อืม
อืมก๋วยเตี๋ยวไทยนี่ก็ต้องอร่อยเลยกินลูกชิ้นยากเนาะ
ซ้ำจิ้มไปอ่ะ
ใจ
มันชิ้นหมู
อืมอร่อย
ล้ำแต่เนี่ยอร่อยจริงๆนะเนี่ยไม่ได้โกหก
ถ้าทุกคนอยากมาลองเดี๋ยวแม่ก็จะทำคลิปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะทำไมแม่
อืม
ให้ทุกคนไม่รู้ว่าทำยังไงว่าทุกคนอาจรู้นะคะป๊าป๊าคงเขาได้นอน
อืม
เอาโดรุนง่ายยังอะ
ป้าอาบน้ำ
อาบน้ำ
อืม
มันจะได้ยินอย่างเลย
พอตัดหญ้าเสร็จไปอาบน้ำนะคะ
ร้อน
ห้อนกะใส่พริกข้างหน้าของตัวห่อนว่าห่อนว่าเพชร
ร้อนอาหารร้อนเนี่ยแต่ว่าตอนที่เราไม่สบายอาหารแล้วร้อนเนี่ยมันดีใช่ไหมแม่ว่าแม่หนูไม่สบายแล้วแม่ทำมันตัวโอวัลตินให้หนูแล้วแม่ไม่ใส่ช้อนนะหนูไม่กินเพราะว่ามันร้อน
อืม
ถ้ามันมีช้อนหนูจะกิน
เบากะ
แม่ตัวว่าแม่บอกว่ากินร้อนๆมันดีใช่ไหม
ถูกกินร้อนๆกินร้อนๆคือฆ่าเชื้อโรคเนาะ
ฆ่าเชื้อโรคข้างในตัวเรา
อืมของห่อนเชื้อโรคมันตายบ่เกล
โอ้โห
มันก็ยังเฮามันโดนโดนของห่อนเฮาก็สะดุ้งเชื้อโรคมันก็สะดุ้งกัน
เราเขาก็จะเขาก็จะอาทนได้ตัวเขาต้องอดทน
อืม
ว่าเขาไม่อยากมีซุกของซุกบก
อืม ดังนั้นเราจึงต้องอาบน้ำทุกวันแปรงฟันทุกเช้าโอเคเหรอ
หรือว่า ไม่อยากบ่สบาย
อืม
ถ้าการบ่สบายลำบากเพราะต้องเช็ดตัว
อืม
ตัวแม่ยังแม่เนี่ย บางทีแม่ กะเพิ่งจะอาบน้ำตอนนี้ก็บ่สบาย ใช่ก่อน แม่ไม่ได้เช็ดตัว เพราะเพราะมันแค่ข้าง
มันจะ
ก็ เจ๊งอ่ะ
ไม่ได้ขี้ข้าน ว่าแม่
แล้วทำไมแม่ไปเช็ดตัว
เจ๊อาบน้ำเดี๋ยวมันก็หายไข้ อาบน้ำเย็นไล่ไข้ ไปเช็ดทำไมตัว
ก็ก็ของคนอื่นเขาทำอย่างนั้นนี่
อืม
แล้วรู้ไหมคะว่าการไม่สบายเนี่ย บางทีแม่ก็หนูให้ไปโรงเรียนนะ
อาบน้ำมันกระสวงไข้ดิ
ตอนที่หนูไม่สบายแต่ว่าบางทีนะตอนนี้
ว่าไปเลย
จริง ในห้อง
มาสบายแม่จะให้ตัวไปโรงเรียนได้ยังไง ที่นี่เนี่ยถ้าเด็กไม่สบายนี่ครูเขาส่งกลับนะคะเขาไม่ได้ให้ไปโรงเรียน
ใจแต่ว่าแม่มาหู้ไง เพราะแม่คิดว่าจะพูดเล่นบางที เพราะว่าแม่เคยบอกว่า
เพื่อจะมีเครื่องยิงปิ๊กปิ๊ก
อย่างเย็นอย่าง
เช็คว่าตัวโกหกหรือเปล่า ถ้าตัวบอกครูปุ๊บมันจะไม่ยิงตัวปึ๊กปึ๊ก
บใจ
ถ้าตัวมีไข้ปุ๊บ มันจะขึ้นองศาสูง หรือต่ำ
คุณครูเกี่ยวกับทำไหมอ่ะ
เป็นห้องเครื่องเช็ค
รู้แล้ว
เช็คอุณหภูมิร่างกาย ดังนั้นแม่พอแต่ตัวไม่ได้ป่วย
ก็เคยเห็นแล้ว
เออนั่นแหละ
ในการ์ตูน รู้ว่ามีโควิด สิบเก้า เขาก็ต้องเช็คใช่ก่อน
อืม
ตัวนางโรงเรียนเกียวนี่มีโควิด สิบเก้า มาเช็คเลย
ช่วยก่อน
มาเช็ค
อืม ช่วยเขาด้วย ตักน้ำซุปเอาปรุงเอา ปรุงใครปรุงมัน ถ้าจะเพิ่มเส้นเพิ่มเอาผักก็แล้วแต่
นี่ก็คือวันของป๊าป๊าทำงานนะคะ
อืมป้าป้าทำงาน
เพราะว่าทุกทีป๊าป๊าก็หลับตอนเช้าไม่มี ไม่มีใครเข้าไปในห้องได้เลย
อืม
มันไม่ดีเลย ตัวป๊าป๊าไปทำงาน ป๊าป๊าถึงต้องหลับใช่ไหม
ป้าหาเงิน
อือฮึ เชื่อเพื่อจะล้างเลี้ยงหนูนะคะ เป็นแม่เลย ถ้าหนูกินอะไรมาแล้วหนูก็ไม่กินเยอะนะคะใช่ไหมแม่
กินขนมก็นั่งเข้ามาเคยถึง
อือฮึ
มันแต่ขนม มันเข้าหนักน้อย คือตัวใหญ่ๆจะได้แข็งแรง
ทุกคนรู้ไหมว่าการที่หนูกินลูก ทุกคนรู้ไหมว่าการที่หนูอยากกินลูกชิ้นแล้วก็กับน้ำหนูก็จะทำอย่างนี้นะคะมันหนูก็จะทำให้หมุนวน นี่ลูกชิ้นเปียกๆนะ อร่อย
อืม
ก็หนูไม่รู้นะค่ะ ว่า ปีหรือว่า ผีเสื้อมันกินดอกไม้ได้ไงดื่มดอกไม้ มันหัวได้ไงเขาต้องดื่มดอกไม้ไปได้เขาใครดื่มดอกไม้เข็ม
กับเปิ้นเป็นผีเสื้อเปิ้นเป็นคนดอก
เขาใครดื่มดอกไม้อำเข็มได้อะ ตัวมันขมมันนี่ แล้วก็
หูได้นี่มันจะมีดอกเข็ม ที่นี่มันจะมีดอกเข็มตัวหูได้เลย
เดี๋ยว พ่อเกียวบอกเคยเห็น ตัว
ดอกเข็มมันจะได้เอา
อย่ามาพูดตัวจะดูยังไงรสชาติเขากิน มันขมนะ เกียวบอกอยากกินหรอก ขม
ดอกเข็มมันจะเป็นดอกสีแดงๆเป็นแชกรู้จักคำว่าแชกก่อน
ใจ หนูจัก
ภาษาฝรั่งของห้องอย่าง
แล้วอะ
ไม่ใช่มันจะเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมจ้ะเนี่ย เขาห้องเป็นแชกเป็นใบเป็นใบเลย
อ๋อ ตัวมันจะขมขม
อืม
อิ่ม
กำลัง
ไม่กินก่อนละ เออจะหู้ละตอนที่เจ้าเหี่ยวตอนไหนเจ้ากินโตได้เจ้า แค่เอาไปอุ่น ได้ก่อน
มีลูกชิ้นแล้วเด้อ
ไม่สนใจ
ลูกชิ้นหมดแล้วนะ จะมีลูกชิ้นเนี่ย ลูกชิ้นเขาถ้วยไข่ถ้วยมันอ่ะ หมดแล้ว
ก็หู้ ก็หู้ ตัว ตอนนี้เกียวหิวตอนไหนเกียวก็จะกิน แกก็ เดี๋ยวลูกชิ้นน้ำนี่ก่อน เอาเก็บก่อน
อย่าไปแก้
ก็จะได้กินต่อ จะก่อนแม่
มันต้องเอาอันนี้ผ้าแลบไป
ใจ
ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ อิ่ม บ๊ายบายจ้ะ